สวัสดีครับ ผมนายธนาคาร สังข์ทอง รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่ สองศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกสี่ สาขาระบบสารสนเทศธุรกิจดิจิทัล ภาคสมทบห้องหนึ่งทับห้าครับ วันนี้ผมจะมา present เรื่อง การออกแบบระบบครับ การออกแบบระบบเป็นหัวใจของการพัฒนาระบบสารสนเทศ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอข้อมูลจากการทำงานในขั้นตอนที่ผ่านๆมา จัดทำให้เป็นแผนงานในรูปแบบรูปธรรมในการสร้างระบบสารสนเทศใหม่ ซึ่งทีมงานพัฒนาระบบสารสารสนเทศ จะทำการพิจารณาและตัดสินใจที่จะเลือกใช้ส่วนประกอบของชุดคำสั่ง และอุปกรณ์ โดยมี สอง แบบ หนึ่ง แบบที่หนึ่งนะครับ การออกแบบเชิงตรรกะ เป็นการวิเคราะห์ในรายละเอียดด้วยการกำหนดความสัมพันธ์ของส่วนประกอบต่างๆในระบบที่กล่าวถึงในการออกแบบ Output และการออกแบบ Input ข้อมูล โดยผู้ออกแบบระบบจะต้องทำการพัฒนาแบบฟอร์ม รายงานให้ให้กับข้อมูลที่เข้าสู่ระบบ เพื่อการแสดงผลข้อมูลที่ออกจากระบบและข้อมูลที่อยู่ในระบบครับ แบบที่สอง การออกแบบเชิงกายภาพ เป็นกระบวนการออกแบบระบบเพื่อพัฒนาให้เป็นรูปร่าง ด้วยการนำเสนอด้วยการนำการออกแบบเชิงตรรกะ ที่ได้มาจากขั้นตอนของการวิเคราะห์ มาออกแบบให้อยู่ในรูปของการปฏิบัติงานจริง ทั้งในส่วนของการทำงานภายในฐานข้อมูลและการออกแบบการทำงานของระบบครับ การออกแบบ Output คือการออกแบบฟอร์มหรือรายงานให้กับข้อมูลที่จะนำเสนอออกจากระบบ ทั้งในส่วนการแสดง Output ออกทางหน้าจอ และในการและในรูปแบบเอกสารต่างๆ ซึ่ง Output ที่ดีจะต้องตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้ใช้ มาจากแหล่งข้อมูลที่มีความถูกต้องครบถ้วนทันสมัยและเชื่อถือได้ครับ Output ที่นำเสนอนะครับจะมี สาม แบบครับ แบบที่หนึ่ง เรียกจากฟอร์มข้อมูลโดยตรง เป็นรายงานที่สามารถทำการแสดงหรือสั่งพิมพ์ได้ด้วยการนำข้อมูลในแฟ้มข้อมูลนั้นมาพิมพ์ทันที เช่น บัญชีรายชื่อนักศึกษาครับ แบบที่สอง ข้อมูลที่นำมาผ่านการประมวลผลเพื่อให้ได้รายงานที่ต้องการ เป็น Output ที่มีการนำเสนอการนำข้อมูลจากแฟ้มข้อมูลผ่านกระบวนการประมวลผล เพื่อให้ได้ Output ที่ต้องการ เช่น รายชื่อนักศึกษาที่ลงทะเบียนเป็นต้น แบบที่ สาม รับข้อมูลโดยตรงจากการคีย์ข้อมูลเข้า เป็น Output ที่ได้จากการคีย์ข้อมูลโดยตรง เช่น ใบเสร็จรับเงินค่ามัดจำเป็นต้นครับ ปัจจัยที่ควรคำนึงถึงในการออกแบบ จะมี หก ปัจจัยด้วยกันครับ แบบที่ หนึ่ง ครับ เนื้อหา หมายถึงรายละเอียดของข้อมูลที่แสดงออกในรายงานที่จะนำเสนอต่อผู้ใช้ เช่น ผู้จัดการฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายผลิตเป็นต้นครับ ปัจจัยที่ สอง รูปแบบของข้อมูล หมายถึงรูปแบบของข้อมูลที่จะแสดงออกมา ซึ่งสามารถแสดงได้หลายลักษณะ เช่น ข้อความ รูปภาพ กราฟ และแผนภูมิเป็นต้นครับ ปัจจัยที่ สาม ปริมาณ หมายถึงปริมาณหรือจำนวนของข้อมูลที่จะแสดงออกมาในแต่ละครั้ง ซึ่งปริมาณข้อมูลที่มากก็อาจจะต้องการอุปกรณ์ในการแสดงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย เช่น เครื่องพิมพ์ความเร็วสูงครับ ปัจจัยที่ สี่ ระยะเวลา ไทม์ไลน์ นะครับ หมายถึง เมื่อใดที่ผู้ใช้ต้องการ output ออกจากระบบ ตัวอย่างเช่น ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ต้องการรายงานยอดขายรวมของสินค้าทุกๆเดือน ขณะที่หัวหน้าฝ่ายขายต้องการยอดขายรวมสินค้าแต่ละชนิดทุกๆสัปดาห์เป็นต้นครับ ห้า สื่อหรือมีเดียนะครับ หมายถึงอุปกรณ์หรือวัตถุที่ใช้ในการออกเอาต์พุต ซึ่งมีใช้กันอยู่หลายชนิด เช่น กระดาษ แผ่นดิสก์ เครื่องพิมพ์ และจอภาพครับ หก รูปแบบ หมายถึงรูปแบบในการรวบรวมข้อมูล และชนิดของข้อมูลที่จะแสดงออกมาใน Output หรือในรูปรายงาน รูปแบบจะแสดงให้เห็นถึงตำแหน่งของชนิดข้อมูล เช่น ตัวอักษร หรือตัวเลขครับ ประเภทของ Output นะครับ ที่มักใช้ในงานในองค์กรหรือหน่วยงานสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทด้วยกันครับ แบบที่หนึ่งคือ Output ภายใน คือ Output ต่างๆที่ใช้กันภายในหน่วยงาน Output ประเภทนี้จะเน้นข้อมูลที่ตรงตามความต้องการมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องเน้นสวยงาม แต่ใช้ข้อมูลหรือสารสารสนเทศครบถ้วน แบบที่สอง Output ภายนอก คือ Output ที่ใช้นำเสนอบุคคลหรือหน่วยงานภายนอก ซึ่งภายในหน่วยงานก็จำเป็นต้องใช้ด้วย โดยรูปแบบ Output นอกจากนี้จำเป็น ต้องรูปที่สวยงาม มีความเป็นสากล เพราะจะแสดงถึงภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร ตัวอย่าง Output ประเภทนี้ เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของครับ รูปแบบการนำเสนอ Output นะครับ จะมี สอง รูปแบบครับ รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบตารางครับ Output ที่แสดงในลักษณะรูปแบบตารางนี้ เป็นรูปแบบที่มักใช้กันอยู่ทั่วไป โดยรูปแบบจะแบ่งเป็นแถวและคอลัมน์ บางครั้งอาจจะมีข้อมูลที่ต้องสรุปยอดรวมของตัวเลข ที่อาจจะนำเสนอเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง รูปแบบที่สองนะครับ คือรูปแบบกราฟ Output ในลักษณะกราฟนั้นมักจะใช้งานในทางธุรกิจ หรือสรุปผลด้วยการดำเนินงานเชิงเปรียบเทียบ ทำให้เห็นภาพข้อมูลได้อย่างชัดเจน ชัดเจนกว่าข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบตารางครับ การออกแบบ Input การออกแบบ Input ต้องออกแบบหลังจากทราบ Output แล้ว ในการเตรียมข้อมูลเพื่อป้อนให้กับระบบการทำการประมวลผล เพื่อให้ได้ Output ที่ต้องการ โดยวัตถุประสงค์ของการออกแบบ Input ข้อมูลนั้นมีอยู่ ห้า อย่างดังนี้ครับ หนึ่ง ควบคุมจำนวนข้อมูล Input ครับ สอง หลีกเลี่ยงความล่าช้า สาม ลดความผิดพลาดของข้อมูล สี่ หลีกเลี่ยงขั้นตอนที่ไม่จำเป็น ห้า มีขั้นตอนในการใช้งานง่ายครับ ปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงในการออกแบบ Input นะครับ จะมี ห้า ปัจจัยด้วยกัน หนึ่ง ครับ เนื้อหาหมายถึงรายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการป้อนลงในระบบ เพื่อให้ระบบสามารถออก Output ตามที่ต้องการและตามที่ออกแบบไปแล้ว สอง ระยะเวลาหมายถึง ช่วงเวลาที่ต้องการป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ ซึ่งช่วงเวลาในการป้อนข้อมูลนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักวิเคราะห์ระบบ จะต้องคำนึงถึง สาม สื่อ หมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ เช่น ดิสก์ เทปแม่เหล็ก หรือ ซี ดี รอม เป็นต้นครับ สี่ รูปแบบ หมายถึงชนิดและรูปแบบของข้อมูลที่จะถูกป้อนลงสู่ระบบ ความยาวของข้อมูลที่สามารถป้อนลงไปในไฟล์นั้นๆ ของข้อมูล ตัวอย่างเช่น ไฟล์ที่เก็บชื่อลูกค้าเป็นต้นครับ ห้า ปริมาณข้อมูลที่ป้อน หมายถึงปริมาณข้อมูลที่จะถูกป้อนลงในระบบในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อการกำหนดขั้นตอนและวิธีการบันทึกข้อมูลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ การตรวจสอบ Input จุดมุ่งหมายของการออกแบบ Input คือเพื่อลดโอกาสการเกิดข้อผิดพลาดในระหว่างการบันทึกข้อมูล ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้เสมอครับ จึงจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลอยู่ตลอด ก่อนที่จะบันทึกและนำไปประมวลผล โดยมีอยู่วิธี โดยมี เก้า วิธีดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ การตรวจสอบลำดับ สอง การตรวจสอบว่ามีการป้อนข้อมูลหรือไม่ สาม การตรวจสอบชนิดข้อมูล สี่ การตรวจสอบช่วงของช่วงของข้อมูลครับ ห้า การตรวจสอบความสมเหตุสมผล หก การตรวจสอบความถูกต้อง เจ็ด การตรวจสอบความสัมพันธ์ของข้อมูล แปด การควบคุมชุดเอกสาร เก้า การประมวลผลซ้ำครับ การออกแบบเอกสารที่เป็นแหล่งข้อมูลจะมี หก ส่วนดังนี้ครับ หนึ่ง ครับ ส่วนหัวกระดาษ โดยปกติจะประกอบด้วยชื่อธุรกิจ หรือโลโก้ ชื่อเรื่อง และหมายเลขเอกสาร สอง ส่วนควบคุม ประกอบด้วยรหัสสารสนเทศที่ระบุตัวเลข และวันที่ใช้งานการบันทึกเอกสารนั้นๆ สาม ส่วนคำแนะนำ ประกอบด้วยรายละเอียดคำแนะนำสำหรับการกรอกข้อมูลเอกสารให้สมบูรณ์ สี่ ส่วนเนื้อหา โดยปกติจะใช้พื้นที่อย่างน้อย หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเอกสาร ประกอบด้วยหัวเรื่อง และพื้นที่สำหรับการป้อนข้อมูล ห้า ส่วนผลรวม ถ้ามีการแสดงผล การแสดงยอดผลรวมปรากฏอยู่ในเอกสาร โดยจะอยู่มุมล่างของเอกสารครับ หก ส่วนการให้อำนาจ เป็นส่วนของการลงนามของผู้ที่มีอำนาจในการอนุมัติเอกสารนั้นๆครับ การออกแบบ User Interface นะฮะ หมายถึงการออกแบบส่วนติดต่อระหว่างผู้ใช้กับระบบเพื่อเตรียมสารสนเทศและการนำสารสนเทศนั้นไปใช้ด้วยการตอบโต้กับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นหลักการออกแบบ User Interface จึงจำเป็นต้องนำศาสตร์เชิงคอมพิวเตอร์ในส่วนของการประมวลผลข้อมูลเพื่อให้ได้มา ซึ่งสารสนเทศนั้นซึ่งสารสนเทศที่ต้องการครับ การออกแบบ Graphical User Interface นักวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศ สามารถนำเทคโนโลยีการติดต่อกับผู้ใช้แบบกราฟิกมาใช้ในการออกแบบการป้อนข้อมูลเข้าสู่ระบบ ซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากให้ผู้ใช้งานระบบสาระระบบสามารถใช้งานระบบได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังช่วยในการให้ข้อมูลที่นำเข้ามาสู่ระบบนั้นมีรูปแบบเดียวกัน ทำให้สามารถป้องกันข้อผิดพลาดในระหว่างการป้อนข้อมูลได้ในระดับหนึ่งครับ กระบวนการ หมายถึง กระบวนการประมวลผลข้อมูลที่อยู่ภายในระบบ เพื่อที่จะสามารถประมวลผลข้อมูลที่ได้รับเข้ามาให้เป็นสารสนเทศและส่งออกไปจากระบบ ให้กับผู้ใช้งานตามความต้องการครับ โดยมีปัจจัยที่ผู้ออกแบบควรคำนึงถึง สี่ ปัจจัยดังนี้ครับ หนึ่ง การประมวลผลหรือการคำนวณ หมายถึง การประมวลผลข้อมูลที่ระบบจะต้องกระทำหลังจากที่ได้รับข้อมูลเข้ามาแล้ว เพื่อให้สารสนเทศที่จะส่งออกไปเป็นส่วนลับต่อไปครับ สอง อุปกรณ์ประมวลผล หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆของระบบที่ทำหน้าที่ในการประมวลผล เช่น ชนิดของหน่วยงานอ๋อชนิดของหน่วยประมวลผลกลางหรือ ซี พี ยู ที่ใช้หน่วยความจำและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เป็นต้น สาม ครับ ซอฟต์แวร์ระบบ หมายถึงโปรแกรมระบบที่ใช้กับระบบใหม่ เพื่อควบคุมการทำงานฮาร์ดแวร์ ระบบให้สามารถทำงานได้ปกติและสนับสนุน ให้โปรแกรมประยุกต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สี่ โปรแกรมประยุกต์ Application Software นะครับ หมายถึงโปรแกรมที่ใช้ที่ผู้ใช้อาจจะพัฒนาขึ้นเองหรือโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ผลิตโปรแกรมสำเร็จรูปสำหรับงานต่างๆ เช่น การบัญชีและสินค้าคงคลัง เป็นต้นครับ การออกแบบการเก็บรักษาข้อมูลนะครับ เมื่อข้อมูลถูกป้อนเข้าสู่ระบบเพื่อรอประมวลผล ก็จำเป็นต้องมีการเก็บรักษาข้อมูลไว้อย่างดี ไม่ให้สูญหาย สับสน หรือโดนทำลายนะครับ เพื่อให้พร้อมที่จะนำมา ใช้งานได้ทันทีเมื่อต้องการ โดยการออกแบบเกี่ยวกับการรักษาสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมี สอง ปัจจัยนะครับ หนึ่ง การเข้าถึงและการจัดการ หมายถึง การเข้าถึงข้อมูลที่มีอยู่และการรวบรวมข้อมูล ซึ่งการเข้าถึงข้อมูลสามารถกระทำได้โดยการเข้าถึงข้อมูลแบบลำดับ การเข้าถึงข้อมูลโดยตรงครับ สอง ปริมาณข้อมูล ปริมาณของข้อมูลที่ต้องการเก็บรักษา ซึ่งโดยมากแล้วทีมงานผู้ออกแบบระบบจะต้องคำนึงถึงปริมาณของข้อมูลจริงทั้งหมดที่จะต้องการเก็บและเผื่อเนื้อหาที่เพิ่มอีกประมาณ สองถึงสาม เท่า เพื่อการขยายของฐานข้อมูลครับ การออกแบบขั้นตอนการปฏิบัติ ขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ หมายถึงขั้นตอนที่บุคคลต้องปฏิบัติงานในระบบ หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือการออกแบบการปฏิบัติงาน ซึ่งจะมุ่งเน้นถึงหน้าที่แต่ละบุคคลที่จะต้องทำงานร่วมกับระบบ การออกแบบขั้นตอนการปฏิบัติงานมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงอยู่ สอง ปัจจัยคือ หนึ่ง ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หมายถึงขั้นตอนหรือกระบวนการที่ต้องทำเมื่อระบบใหม่ถูกติดตั้งเสร็จ ซึ่งอาจจะรวมไปถึงกระบวนการทำงานที่ผู้ใช้และผู้รักษาระบบจะทำในแต่ละวันด้วย ขั้นตอนการควบคุมนะครับ หมายถึง การควบคุมบางอย่างที่อยู่ในระบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลจะเป็นสิ่งที่ผู้ออกแบบจะให้ความสำคัญมากที่สุด ซึ่งสิ่งที่ควรคำนึงถึงเกี่ยวกับข้อมูลคือ ความปลอดภัยและความถูกต้องของข้อมูลครับ การจัดทำโปรโตไทป์นะครับ โปรโตไทป์หรือต้นแบบคือการจัดทำต้นแบบผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่ง เพื่อให้ผู้ใช้ได้เห็นภาพและแนวทางของระบบใหม่ว่าเป็นไปตามความต้องการหรือไม่ แม้ว่าการจัดทำโปรโตไทป์จะเป็นสิ่งที่เสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการและโครงสร้างการพัฒนาระบบสารสารสนเทศ ไม่มีความจำเป็นต้องจัดโปรโตไทป์ในทุกๆโครงการเสมอไปครับ กระบวนการสร้างโปรโตไทป์นะครับ จะมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ครับ หนึ่ง การกำหนดความต้องการ เป็นการหาความต้องการพื้นฐานของผู้ใช้ระบบครับ สอง การออกแบบโปรโตไทป์ นักระบบ นักพัฒนา นักพัฒนาระบบสามารถใช้เครื่องมือในการพัฒนาโปรโตไทป์ออกแบบระบบได้ครับ สาม นำโปรโตไทป์ไปใช้ ผู้ใช้จะนำโปรโตไทป์ไปทดลองใช้ว่าสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้หรือไม่ สี่ ครับ การปรับปรุงโปรโตไทป์ เป็นการนำเสนอเอ่อเป็นการนำความคิดเห็นของผู้ใช้มาปรับปรุง prototype ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ วิธีการสร้าง prototype นะครับ จะมี สอง วิธีด้วยด้วยกันครับ หนึ่ง ครับ System Prototyping ครับ คือการสร้างแบบจำลองการทำงานของระบบ สารสนเทศที่มีรูปแบบครบตามการทำงานจริงและจะถูกนำไปพัฒนาต่อครับ แบบที่ สอง Design Prototyping คือการสร้างแบบจำลองเพื่อตรวจสอบความต้องการของผู้ใช้ หลังจากผู้ใช้เห็นด้วยกับการออกแบบ prototype นั้นจะไม่มีการนำมาใช้อีกครับ การออกแบบระบบความปลอดภัย จะมี สี่ รูปแบบดังนี้ครับ หนึ่ง ระบบรักษาความปลอดภัยทางกายภาพ หมายถึง การควบคุมให้อุปกรณ์ต่างๆของระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ อยู่ในความปลอดภัยไม่สูญหาย ตลอดจนการจัดจำกัดการใช้งานครับ สอง ระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูล หมายถึงการรักษาให้ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเครื่องในสถานที่ปลอดภัยไม่สูญหาย หรือถูกคัดลอกไปโดยบุคคลภายนอกตลอดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับข้อมูล เช่น การใช้รหัสผ่านในการเข้าใช้ข้อมูลครับ แบบที่สามนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยของระบบงาน เป็นการเป็นการรักษาความปลอดภัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานระบบงาน เช่น การกำหนดบัญชีผู้ใช้ และการเข้ารหัสข้อมูลเป็นต้นครับ สี่ ระบบรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่าย มีความสำคัญมาก เนื่องจากในปัจจุบันทุกองค์กรมักจะเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์ในลักษณะแบบเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายภายในองค์กรและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ